ครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ 51 หัวข้อว่าคำสารภาพขอการชำระ พระคัมภีร์ตอนนี้หัวเรื่องนี่นะครับถ้าเราสังเกตเราจะรู้ว่า ดาวิดได้สารภาพต่อพระเจ้าหลังจากที่เข้าหาบัตเชบา ดาวิดทำบาปต่อบัตเชบาอย่างไรดาวิดเมื่อเห็นบัตเชบากำลังอาบน้ำอยู่ดาวิดพอใจมากเรียกบัตเชบามาหลับนอนด้วย ทั้งที่มีคนทูลบอกว่านี่เป็นภรรยาของอูริยาดาวิดทำบาปแบบนี้และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อรู้ว่านางบัตเชบาตั้งครรภ์ก็เลยเรียกให้อูริยากลับไปหลับนอนกับภรรยาเพื่อจะกลบเกลื่อนความบาปตัวเองแต่ อูริยาไม่กลับไปเมื่ออูริยาไม่กลับไปดาวิดจึงส่งอูริยาออกไปแนวหน้าและอูริยาตายเนื่องจาก สิ่งที่ดาวิดได้ทำลงไป ดาวิด ขอการอภัยจากการที่เขาเคยทำผิดทำบาปอย่างรุนแรงมากเขาเป็นฆาตกร และเขาพยายามกลบเกลื่อนและเขาทำบาปที่ควรจะต้องถึงตาย แต่เรามาดูด้วยกันว่าสิ่งที่ดาวิดอธิษฐานไม่ใช่ขอการชำระอย่างเดียวมี 7-8 เรื่องด้วยกันที่ดาวิดอธิษฐานกับพระเจ้าอันแรกก็คือ สิ่งที่คู่กับการสารภาพคือ 1 ความเจ็บปวดพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่า จิตใจฟกช้ำและสำนึกผิดบางคนฟกช้ำแต่ไม่เคยสำนึกผิดดังนั้นเราต้องฟกช้ำและสำนึกผิดสำนึกผิดกับบาปตัวเองอันที่2ขอพระเมตตาข้อที่1บอกว่าขอทรงพระเมตตาต่อข้าพระองค์ขอความรักของพระองค์ลบล้างการทรยศดาวิดรู้ดีว่าทุกอย่างที่ทำบาปกับพระเจ้านั้น อภัยไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปต่อให้คนเล็กน้อยคนหนึ่งที่เขาทำแม้ว่าเขาจะมีศักดิ์สูงขนาดไหนพระเจ้าไม่เคยลำเอียงพระเจ้ายุติธรรมเสมอเขาจึงต้องขอพระเมตตาจากพระเจ้าอันที่3พระองค์ เขาปรารถนาจิตวิญญาณที่สะอาด พระคัมภีร์บอกว่าขอชำระข้าพระองค์ด้วยต้นหุสบในสมัยก่อนต้นหุสบเนี่ยนะครับเขาใช้สำหรับประพรมในพิธีชำระบาป เขาขอการชำระจิตวิญญาณให้สะอาด อันที่4มีความปรารถนาอยากจะเข้าใจพระทัยพระเจ้าไม่ใช่แค่การชำระแต่เขาอยากจะบอกพระเจ้าว่าดูเถิดพระองค์มีประสงค์ความจริงภายในเพราะฉะนั้นขอสอนให้สติปัญญาให้กับข้าพระองค์ภายในจิตใจลึกลับของข้าพระองค์ชอบคำนี้ครับจิตใจลึกลับหมายถึงว่าภายในใจลึกๆเขาต้องการความเข้าใจในพระทัยของพระเจ้า อันที่5สิ่งที่คู่กับการชำระก็คือความปรารถนาใกล้ชิดพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าขออย่าเหวี่ยงข้าพระองค์ไปจากพระพักตร์ของพระองค์เขารู้ดีว่าการที่ถูกเหวี่ยงไปจากพระเจ้าเพราะความบาปเป็นตัวแยกระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า เขารู้ดีว่าความบาปแยกเขาออกไปสันติสุขไม่มีวันเกิดขึ้นดังนั้นเองเขาปรารถนาใกล้ชิดพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และมาถึงข้อที่6ดังนั้นเขาจึงขอความชื่นบานจากพระเจ้าความสดชื่นอีกครั้งหนึ่ง การทำบาปเหมือนกับตกลงไปในบ่อที่เหม็น บ่อที่สกปรกมาก น้ำเน่า และเมื่อเราลงไป กลิ่นเหล่านั้นติดตัวเราขึ้นมาเราต้องการรับการชำระและดาวิดบอกว่าขอคืนความชื่นบานขอชำระข้าพระองค์ให้สะอาดและชูข้าพระองค์ด้วยเต็มพระทัย อันที่7ดาวิดขอความปรารถนาที่จะสรรเสริญพระเจ้าเขามีบอกว่าขอเบิกริมฝีปากข้าพระองค์ปากข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์แน่นอนพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ปิติยินดีในการนมัสการแต่พระเจ้าปิติยินดีในชีวิตที่กลับใจดังนั้นเองดาวิดรู้เคล็ดลับนี้รู้ว่าการที่จะนมัสการพระเจ้าเพียงภายนอกโดยไม่กลับใจนั้นไม่ได้เขาจึงขอการกลับใจจากพระเจ้าและข้อสุดท้ายเป็นความปรารถนาของเขาที่จะช่วยคนอื่นครับให้กลับมาหลังจากทำเขาได้รับการช่วยจากพระเจ้าเขาได้ทูลพระเจ้าว่าแล้วข้าพระองค์จะสอนผู้ละเมิดจากบรรดาทางผิดของเขา ดังนั้นเองวันนี้ เราขอการชำระจากพระเจ้าอย่าเพียงขอการชำระจากพระเจ้าเราต้องมีหัวใจแบบเดียวกับที่ดาวิดมีรวมทั้งหัวใจที่อยากจะช่วยคนอื่นให้เข้มแข็งในพระเจ้าด้วย ขอพระเจ้าอวยพรครับ